ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็อยู่กับฝายใกล้บ้านเหมือนเคยนะ ตรงที่ผมไปถ่ายเมื่อวานนี้ก็มีรถจอดเยอะอยู่นะ ไม่เยอะไม่เยอะครับ น่าจะมีคนนะ <coughs> ก็เลยต้องมาถ่ายจุดตรงฝายน้ำล้นแทนนะ โอ้ หมอกหนานะ แต่วันนี้ผมมาสายนะ เอฟ ซี ผมตื่นเริ่มเริ่มตื่นสายแล้วนะ เวลานอนผม หมุนเหมือนโคโลกเลยนะ <laughs> นะแล้วหลังจากนี้ก็จะได้มาถ่ายตอนสายแล้วนะ ไม่งั้นก็จะได้มาถ่ายตอนเที่ยงตอนอะไรนะครับ นะเพราะว่าเราตื่นสายแล้วเนาะนะ ก็พยายามนอนให้มันเร็วนะมันก็ไม่เร็วให้นะคนมันไม่หลับจะทำไงได้เนาะเออ ตอนนี้น้ำไม่ไหลแล้วนะ ก็มีแต่แค่ซึมๆเนี่ยนะซึมๆตามร่องมานะเออเนี่ยมันก็มาได้แค่นี้นะ เออจากที่เมื่อวานนี้มาเมื่อวานนี้หรือเมื่อวานก่อนมาถ่ายก็ปิ่มๆนะอันนี้ก็ไม่ปิ่มละ ไม่ไหลละนะครับ นะ ผมว่าวันนี้หมอกเหมือนจะหนากับเมื่อวานนะแต่ว่าผมตื่นสายแล้วไงนะมาถ่ายก็เลย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะว่า เออแสง แสงพระอาทิตย์มันขึ้นเยอะแล้วนะครับนะจะเจ็ดโมงแล้วด้วยเนี่ยนะผมตื่นมาผมก็ทำงานบ้านนะผมไม่ได้มาถ่ายทันทีทันใดหรอกนะ ถ้าว่าพรุ่งนี้ผมไม่ล้างจานแล้วผมมาถ่ายคลิปก่อนก็ นั่นแหละ ก็เหมือนเดิมนะ <laughs> พอพรุ่งนี้เพราะว่าเริ่มนับวันนับวันผมก็ยิ่งตื่นสายเวลานอนก็เหมือน เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์นะหมุนหมุนขั้วโลกอะนะครับ <laughs> นะ นะ โอ้ตรงนู้นมันก็ยังเห็นเป็นแสงเอ้ยเป็นหมอกอยู่นะแต่ว่าพระอาทิตย์มันบังเนาะกล้องถ่ายไปก็ไม่เห็นนะ เอฟ ซี มันก็เข้าหน้าหนาวเนาะมันก็มีหมอกเป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ เออ ครับวันนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะไม่รู้จะถ่ายได้ให้ชมนะไม่ไม่ใช่ไปถ่ายได้ชมแบบไม่มีจะเล่าให้ฟังนะครับ นะมันไม่เหมือนกับตอนที่ถ่ายอยู่นู่นเนาะถ่ายตรงนู้นมันก็ มันก็ได้นั่งมันก็ได้คิดอะไรไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็มีคนผ่านนะ ครับ ก็ไปแล้วครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะ ถ้าว่างจะมาถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะ บางครั้งคนก็งงนะว่าเออ มาถ่ายทำไมนะเออ ก็พูดใน ถ้าพี่ก็คิดได้ในหัวนะก็คือ ไม่มีอะไรถ่ายนะ ถ้าผมถ่ายเครื่องเสียงคุณก็เบื่อถ่ายตรงนี้คุณก็เบื่อนะ ผมมันทำคอนเทนต์แบบนี้อยู่แล้วนะ เออจะไปถ่ายแบบคลิปโกงคลิปแกล้งคลิปแกล้งให้ผมไปแกล้งใครแกล้งหมาตัวเองเหรอนะเออเดี๋ยวดราม่าเต็มนะเออ นะ ไปแกล้งแม่ไม่ได้บาปนะครับเออ แม่ทำงานมาเหนื่อยๆจะไปแกล้งก็ไม่ได้นะเรา เรามันสายคอนเทนต์เครื่องเสียงเนาะต้องทำเกี่ยวเครื่องเสียงแต่ไลฟ์สไตล์ของช่องของผมนะ นะฝากไอ้พวกที่คอมเมนต์มาหมาด้วยนะครับนะ ก็ไลฟ์สไตล์ของช่องผมคือถ่ายได้หลายรูปแบบนะเออ เพราะผมก็บอกว่าอยากจะถ่ายคลิปหลายๆรูปแบบให้ชมนะก็ไม่ได้เน้นเจาะจงว่าเป็นเครื่องเสียงนะครับเนาะ แต่ถ่าย นึกถ่ายอะไรได้ก็ถ่ายอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายนะครับนะเออ เออประมาณนี้เนาะ ผมก็จะได้มาผมก็จะได้มาแบบว่าคิดว่าเออ เคยพูดยังวะแต่น้อยก็เคยพูดแล้วนะ อธิบายเกี่ยวกับช่องนะครับ ผมชอบ บรรยากาศอย่างนี้แบบอีกอย่างนะคือผมมามาฝ่ายเนี่ยมันเงียบนะ ใครเปิดเพลงมาแต่ไกลได้ยินหมดนะครับนะ นี่ผมจะเล่าให้ซีฟังนะ ตอนนั้นผมอยู่บ้านนะมันมีป่ายางตรงเนี้ยนะ มันโซนโซนทางเนี้ยแหละ นะเป็นป่ายางอีก แต่ว่าหมู่บ้านหนึ่งก็ใช่ คนละหมู่บ้านเลยแต่อีกอย่างคืออยู่ อยู่คนละตำบลด้วยนะครับนะ เพราะว่าผมมันอยู่ติดติดฝั่งที่ว่าจะเป็นอีก อีกตำบลหนึ่งแล้วไงเออ นะอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกตำบลหนึ่งนะครับ เนี่ยเสียงอยู่โซนตรงนี้นะเขาเปิดเพลงมาบ้านผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยนอนฟังอยู่บ้านเนี่ยได้ยินเสียงชัดเนี่ย ไม่รู้เครื่องเสียงอะไร รู้แต่ว่าเบสแน่นมากนะเบสลอยไกลมากเลย แต่ เอฟ ซี ว่าจากเนี่ยไปเนี่ยแล้วจากเนี่ยไปบ้านผมอ่ะมันกิโลกว่าแล้วนะแล้วจากนี่ไปอ่ะ เฮ้ย ถ้าไม่นับว่ารถวิ่งตามทางถ้านับวิ่งแต่ว่าทางนี้ชึบมาเลยนะ อย่างน้อยอ่ะ ประมาณสองกิโลครึ่งสามกิโลครึ่งอ่ะไม่เกินสามกิโลครึ่งหรอกนะถ้าไม่ใช่ว่าวิ่งตามขี่รถตามทางนะครับนะ เออ แม่งลอยโคตรไกลปีนั้นอ่ะ ปีนั้นผมก็ไม่ได้มีชุดที่ถ่ายแบบทุกวันนี้หรอกนะก็มีแต่ไอ้ขยาย เอ็ม เค ซี แล้วก็ไอ้ขยายตู้ไม้นะเออตอนนั้นเท่าเท่าที่มีในคลิปนะแล้วก็ไอ้ขยายที่ไม่เคยมาถ่ายนะ ไอ้ขยายสองหม้อแปลงอ่ะนะครับ ที่ว่าโวลุ่มมีปัญหาเนาะมีแค่นั้นแหละ เออ โอ้ เอฟ ซี ว่า ดังจริงนะเบสตุ้มตุ้มเสียงกลางก็เหมือนจะลอยมาไม่เท่าเบสนะ ผมต้องไปรับ เพื่อนนะเป็นน้องชายของเพื่อนแล้วก็เป็น กับน้องชายเพื่อนสนิทนะ ที่เพื่อนสนิทที่ว่าผมรับ ลูกพี่ลูกน้องเข้าไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละนะลอยกระทงเออนั่นแหละ เออมารับมา ขี่ตามหาเสียงมันอยู่ไหนวะเนี่ยก็เอาคันนี้อะไรไปรับนะสปาร์ค บ้านเขาบ้านน้องชายเพื่อนอยู่ฝั่งนี้เนาะเออไปรับแล้วก็ขี่หาเสียงเลย ไม่ใช่หาเสียงเลือกตั้งนะครับนะขี่หาเสียงเออมันเสียงให้อยู่ตรงไหนวะ สุดท้ายอยู่ตรงเนี้ยแหละนะที่ผมบอกอู้โคตรดังเลยนะ อยากรู้จริงๆเขาใช้แอมแบบไหน กลมพุงแบบไหนอู้ดังชิบหายเลย ที่หลักๆได้ยินไม่ใช่กลางนะเบสนะครับตุ้มตุ้มเลยอู้อย่างงานวัดนะ ขนาดจะว่าเหอะ เอฟ ซี งานวัดดนตรีสดยังดังไกลไม่สู้ของเขาอ่ะเออ แล้วอีกอย่างคือไม่ได้ยกมาตั้งหน้าบ้านนะ ที่ผมตามหาเสียงจนเจอนะ เปิดอยู่ในบ้านมันเป็น บ้านพักคนกรีดยางอ่ะนะครับโอ้ยสั่นนันวันไหว ไองานวัดหรือว่างานดนตรีที่มาตั้งกันข้างละหกตู้แปดตู้สิบตู้โอ้ยยังไม่เท่าวันนี้เลย นะหนังชิบหายนะครับ <laughs> นะ เออ แต่ตอนนี้ไม่รู้เขาย้ายออกไปหรือยังนะโอ้มันก็หลายปีแล้วเนาะเป็นสิบปีได้แล้วนะถ้านับตั้งแต่จากนั้นมาถึงตอนนี้เนาะ เออ น่าจะเกือบสิบปีแล้วนะครับนะ เออ ก็ถือว่าดังนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ครับผมก็ไปแล้วครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ